อันนี้เป็น อะไรนะ ฝิ่นเหรอ อันนี้เป็นฝิ่นนะครับฝิ่น
Tabii sen 10 lira ver bana yenge.
ฝิ่นเอามาทำโยเกิร์ต มาทำโยเกิร์ต อ๋อนี่เขาเอามาละเลงละเลงอย่างนี้ใช่ไหม เป็นฮะอ๋อ เนี่ยว่ามาเนี่ยมา ดูวิธีการทำของเขา นี่มันเขาจ่ายเงินแล้วเขาลองตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ไง
อ๋อ
ก็ซื้อตรงนี้ไง
อ๋อ แล้วเขาไม่ลองก่อนเหรอ
ใคร
เราอ่ะ
ก็เราก็จะซื้อกิน
อ๋อ อ๋อเขาไม่ให้เขาไม่มีให้ลองก็ให้ซื้อเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ไปลองของน้องหยกไหมล่ะ
ไม่ อันนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะโยเกิร์ตอะไรสักอย่าง
Abi
เอาตกเข้าไป เอาง่ายๆเลย ง่ายๆเลย